สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับสมาชิกเก่า แล้วก็สวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ FC สปป.ลาวสบายดี คลิปนี้นะคะเราจะมา Pick a Deck นะคะ ตอนนี้ใครจะทักคุณมาจนคุณเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับนะคนที่นะคะ อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์มาให้คุณนะคะ เรามาดูพลังงานกองก๊าซนะคะ The Emperor นะคะ1 2 The Empress นะคะ3 The Chariot นะคะ ผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ The Emperor สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ที่2นะคะ The Empress 3 The Chariot นะคะ เอาละค่ะนะ เอาละค่ะเลือกสัญลักษณ์ที่ชอบที่ใช่นะคะถ้า ยังเลือกไม่ได้ก็กดหยุดที่หน้าวิดีโอของคุณก่อนหรือกดพอสไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกองการ์ดกองที่1กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกกองการ์ดกองที่1นะคะ The Emperor นะคะ เราจะมาดูกันในหัวข้อนะคะตอนนี้ใครจะทักคุณมาจนคุณเซอร์ไพรส์นะคะเรามาดูกันก่อนว่าอดีตนะคะอดีตเป็นแบบไหนตอนคุยตอนคบกันนะคะ ว้าวนะคะได้ไพ่นะคะได้ไพ่ดีงามมากเลยเนาะเปรียบเหมือนคล้ายๆกับนะคะ เป็นคนที่เขาเลือกนะคะตัดสินใจในการคบหาดูใจนะ เป็นคนที่เขาตัดสินใจดูแลคบหานะคะคุณมีความเป็นเขาเรียกว่า มีความเป็นแม่บ้านนะคะมีความเป็น เป็นคนที่ดีงามสมบูรณ์พร้อมนะคะ เขาเรียกว่ามีความเป็นแม่มีความเป็นภรรยาที่ดีนะคะ ตอนคบกันนะคะเป็นแบบไหนนะ จะมีกำแพงนะใส่กันในความรู้สึกนะคะ มีกำแพงปิดกั้นความรู้สึกไม่บอกไม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเราพร้อมนะคะจะเป็นคนที่นะคะให้เขาเลือกนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างนะคะไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการนะคะบางทีคนนี้ คือเหมือนว่าเขาปิดกำแพงให้เราเข้าไปในอีกระดับหนึ่งอย่างเงี้ยคือเขาคบกับเราแบบ เขาเรียกว่าผิวเผินหรือนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรพิเศษต่อกันหรือไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหมอไม่ได้รู้เรื่องราวลึกรายละเอียดในของแต่ละบุคคลใช่ไหมคะ เพราะนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading คือเป็นแบบภาพรวมเป็นแบบสุ่มทั่วๆไปใช่ไหมคะต้องเข้าใจเนาะ บางทีเราพร้อมที่จะแต่งงานแล้วนะคะแต่เขาก็อาจจะแบบว่ามีกำแพงกั้นเราไว้ให้คบกับเราแค่นี้ในสถานการณ์นี้นะคะต่อมาเป็นพลังงานของ The Fool นะคะ นะคะ The Fool คือเหมือนว่าคบหาไปเรื่อยๆนะคะมีความสุขมีความสนุกหรือนะคะผ่อนคลายในการคบหากันอะไรแบบนี้แต่ตัวเรารู้สึกเหมือนว่าทำไมแบบว่า มีไพ่พลังงานของ The Emperor นะคะ ตรงกันเลยนะคะ ทำไมเขาน่าจะตัดสินใจเลือกเราหรือแต่งงานกับเราหรือนะคะน่าจะทำอะไรให้มันจริงจังมากกว่านี้นะคะมีคนที่ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่เอาแต่ใจในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะควบคุม control นะคะควบคุม control กับความสัมพันธ์ บางที ในอดีตที่ผ่านมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวเราก็ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็บอกว่าอยากได้แฟนต่างชาติ อยากได้ความรักที่ดีๆนะคะบางคนก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้เราก็ เหมือนว่า หาคู่อะไรเงี้ยทางแอปพลิเคชันก็ได้นะทางแอปหาคู่จากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเจอคนที่พบที่คุยอะไรนะคะประมาณนี้นะเอาล่ะทีนี้เรามาดูว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ นะคะตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อตอนนี้ใครอยากจะทักคุณมานะคะจนคุณเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะนะคะ อันนี้คือนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้านะว้าวนะคะเขานะคะตอนนี้นะอยากจะทักคุณมาอยากจะมาหาอยากจะมาพบเจออยากจะเฉลิมฉลองอยากจะมาเดทอยากจะมาปาร์ตี้นะคะ นะคะแต่ตอนนี้มันเหมือนว่ารอคอยมันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เขานะคะต้องการหรือเขาอาจจะบอกบางสิ่งบางอย่าง เหมือนว่าตกลงกันนะคะกำลังจะคิดหรือตกลงนะคะ เขากำลังคิดว่าสิ่งที่เขาจะให้คุณนั้นคุณต้องการไหม สมมุติว่า <coughs> เขาอยากให้ดอกไม้คุณแต่คุณอาจจะอยากได้แหวนเพชรอยากได้ แบบนั้นก็ได้นะในรูปคือ เขาอาจจะให้อันนี้คุณอยากจะได้อีกสิ่งหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เขากำลังคิดพิจารณาว่านะคะจะทำอย่างไรนะให้คุณพึงพอใจนะมีความรู้สึกที่ดีๆมาให้นะคะ จะทำอย่างไรนะให้คุณพึงพอใจนะคะ อยากจะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณว้าวโอ้ เป็นพลังงาน energy ที่ดีนะ คะอันนี้นะทีนี้เรามาดูว่า <coughs> ข้อความนะคะข้อความรักหรือเขาอยากจะบอกอะไรโอ้มีพลังงานไพ่ของการเริ่มต้นนะอยากจะมาเริ่มต้นมันมีความรู้สึกที่ดีนะคะ แต่นะคะบางทีนะในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเคยเสียใจผิดหวังร้องไห้หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ เขาบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาสมมติว่าเขากับคุณเคยมีปัญหาหรือเงียบกันไปหรือยังไม่ได้ทักมาอะไรก็ได้ทั้งหมดนะหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยที่มันต้องเหนื่อยหรืออยู่ห่างไกล หรือเขายังไม่ให้สถานะเราที่ชัดเจนนะคะเขาพยายามอยากจะทักมาอยากจะขอโอกาสอันนี้มันเป็นไพ่ของการที่ อยากทักเรามาจนคุณเซอร์ไพรส์คือมันเป็นการเริ่มต้นขอโอกาสนะคะ เซอร์ไพรส์มีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ดีงามอยากจะมามอบให้คุณนะคะ นะคะเขาเรียกว่ามีสิ่งเซอร์ไพรส์นะคะให้คุณแน่นอนนะ เอาล่ะ ต่อมาเรามาดูว่าราศีอะไรธาตุอะไรนะ ราศีอะไรธาตุอะไร มีพลังงาน energy ราศีเมษนะคะกับราศีพิจิกนะ อันนี้เป็นไพ่8ถ้วยนะคะเป็นไพ่3ไม้เท้านะคะซึ่งกำลังรอคอยนะคะไพ่ The Death นะคะอาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายนะคะ เป็นพ่อม่ายที่เคยผิดหวังจากความรักมาแล้วมีการหย่าร้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือถ้าเขาทักมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือต้องใช้เวลาในการคบหาดูใจนะ แต่ครั้งนี้มันจะมีอะไรที่มาเซอร์ไพรส์นะหรือเราไม่คิดว่าเอ๊ะคนนี้จะทักเรามาอะไรประมาณนี้นะคะ มีอะไรเซอร์ไพรส์นะเอาล่ะทีนี้เรามาดู ไพ่อันนี้นิดหนึ่งนะ ราศีเมษกับราศีพิจิกนะคะ เรามาดูว่าLove Oracle นะคะจะให้พลังงานแบบไหนตอนนี้ใครจะทักคุณมาจนคุณเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์หนักมาก แสดงว่าตอนนี้บางคนนะสมมติว่าถ้าคุณ เล่นโซเชียลนะคะไม่ว่าจะแอปหาคู่แอปพลิเคชันหาคู่ Facebook อะไรก็แล้วแต่ Instagram อะไรอย่างนี้นะคะ เขากำลังแอบดูรูปคุณอยู่ looking at your photo นะคะ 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 มีการเขาบอกว่า attraction นะคะ dating เขานี่นะคะเขาจะทักคุณมานะ แต่นะคะความสัมพันธ์นี้คุณจะต้องการหรือเปล่านะคะมันอยู่ในกำมือของคุณนะคะเขาบอกว่า Hand of God นะความรักครั้งนี้มันเหมือนเราได้เอ็ดโพดำแต่หมอเป็นคนที่เล่นไพ่ไม่เป็นก็เลยไม่แน่ใจว่า มันป๊อกมันอะไรยังไงนะก็คือจะเปรียบเทียบไม่ถูกนะคืออันนี้แหละแสดงว่ามันจะเป็น energy ของพลังงานที่ดีนะ ว้าวนะคะอันนี้เขาบอกว่า soul connection soulmate นะคะ soul control soul contact ไม่ใช่ soul control นะ soul contact นะคะก็คือนะคะเขาอาจจะนะคะ คนที่อยากจะทักคุณมาหรือสามารถเป็นทั้งแฟนเก่าก็ได้นะโดยที่เราไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะทักเรามานะก็คือเราเซอร์ไพรส์นั่นแหละอะไรที่เราเซอร์ไพรส์นะบางทีผู้ชายคนนี้เรามองดูรูปโปรไฟล์แล้วเราไม่กล้าทักไปก่อนเราเป็นผู้หญิงหรืออะไรแบบเนี้ยอยู่ดีๆคนเนี้ย ก็ทักเรามาเฉยนะคะแบบนี้นะคือเซอร์ไพรส์นะคะนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดู เราขอใบสุดท้ายนะคะ โอ้นะคะเขาบอกว่า ตัวเนี้ย choice หรือ in love and in life เนี่ยก็คือความรักนะคะการใช้ชีวิตนะคะจะกำลังจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเรานะ ทีนี้เราขอดูไพ่ Angel Dream หน่อยนะจะมีพลังงานอะไรถึงคุณนะคะ ผู้ที่เลือก The Emperor นะตอนนี้ใครจะทักคุณมาจนคุณเซอร์ไพรส์นะคะเขานะ Angel Dream จะให้พลังงานอะไรบ้างนะ ตรงนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะไม่ทึกทักไม่อินไม่ซีเรียสนะคะไม่สามารถเอาไปนะคะกำหนดชะตาชีวิตใครได้นะหมอบอกทุกครั้งนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้หรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้กับใครนะคะถ้าอยากได้ความแม่นยำหรือคบกับคนต่างชาติว่าเขาคนนั้นเป็นยังไงให้ดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยนะคะ599 บาทนะ30 นาทีนะคะ หรือถ้าคนไหนคิดว่าอยากจะหาแฟนต่างชาติจัดเลขมงคลเสริมดวงนะคะได้ต่างชาติที่ดีนะคะ599 บาท นะเลขนะแบบโชคลาภการงานการเงินความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีคนอุปถัมภ์เนี่ย599 บาทจัดเลขมงคลไปเนี่ยดีมากนะหมอบอกเลย นะคะ เอาละนะคะเขาบอกว่านะ ความรักที่เรานะคะ นะเราอาจจะเป็นโสดมาอย่างยาวนานเราอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่มันต้องเหน็บหนาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นะคะเขาบอกว่าตอนนี้นะให้ยืดหยุ่น flexibility นะคะนะคะ personal power ให้เรายืดหยุ่นในพลังงานที่กำลังจะเข้ามาเนาะผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะเหมือนแบบ ผ่อนคลายความรู้สึกไม่ต้องเคร่งเครียดซีเรียสจริงจังค่อยๆค่อยๆพูดคุยอะไรประมาณนี้ถ้าเขาทักมานะค่อยๆพูดคุยอะไรประมาณนี้นะนะคะโอเค The Emperor จบไปนะคะราศีอะไรธาตุอะไรหมอบอกเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือก The Empress นะคะเด็กที่2นะคะ หัวข้อคอนเทนต์วันนี้นะคะตอนนี้ใครจะทักคุณมาจนคุณเซอร์ไพรส์ว้าวว้าวว้าวนะคะ The Empress นะ Energy พลังงานที่2นะคะเอาละค่ะเรามาดูกันเลยอันนี้คือหมอจะนะคะสับพลังงาน Energy ไพ่ไว้ให้แล้วนะคะเรามาดูก่อนเลยอดีตนะคะเป็นแบบไหนว้าวนะคะ เขากับคุณนะคะอาจจะมีการทำอะไรที่ประสบความสำเร็จด้วยกันมาอาจจะเป็นเพื่อน เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมวิทยาลัยมหาลัยอะไรก็แล้วแต่นะคะเมื่อเรานะคะอยู่ในกลุ่มในแก๊งเดียวกันหรือคบหาดูใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ Temperance มาเนาะมันมีความเปลี่ยนแปลงอะนะคะ เขาเรียกว่า งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อมานะคะมันเป็นไพ่สามดาบนะพอความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มาสมมติเราคบกันตอนเราเรียนอยู่ด้วยกันหรือตอนเราทำงานอยู่ด้วยกันอะไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันดีมันสามารถ เป็นไปในแบบ ในความสัมพันธ์นะคือมันดีมันมีความสุขมันเหมือนทีมเวิร์กมันเหมือน เป็นการช่วยเหลือของกันและกันอะไรแบบนี้นะคอยช่วย support ของกันและกันนะคะในความรู้สึกนะคะของตัวคุณนะคะ เมื่อจบเมื่อจากกันแล้วมีความเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้นสามดาบนะคะสามดาบคือมีความเสียใจเกิดขึ้นนะคะแล้วรู้สึกเหมือนว่า เราเศร้าเราเสียใจหรือเรานะคะ นะข้อความข่าวสารนะคะอันนี้นะเหมือนเรานะคะรับรู้ข้อความข่าวสารนะจากใครคนใดคนหนึ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นพลังงานของ ไพ่ใบนี้คือทำให้เรารู้สึกนะคะเราอึดอัดในความสัมพันธ์เราเสียใจหรือ เขานะคะบางคน คือครอบครัวเขาหรือแม่เขานะคะอาจจะต้องอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะกำหนดกฎเกณฑ์ชะตาชีวิตของเขานะคะ ข้อ2นะคะ เขาอาจจะนะคะไม่ได้อยู่ในโอวาทของเรานะหรือทำอะไรที่เงียบไปทำอะไรที่เราไม่พอใจก็เลยเกิดการเสียใจเนาะผิดหวังนะหรือเจอสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคนเราสี่คนเขาแอบคบคนอื่นหรือเราได้ข่าวมาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะคะในอดีตที่ผ่านมานะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูต่อว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะตอนนี้นะ The Tower สถานการณ์มันเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจบไปแล้วนะเขากับคุณเหมือนว่าคบกันเป็นแบบอยู่ในความลับไหมเป็นความลับเป็นความรักที่เป็นความลับนะคะ นะมันมีความรู้สึกว่ากำลังดูอยู่ นะคะ เขากำลังคิดว่าอยากจะหยุดความสัมพันธ์ที่มันเป็นความรักครั้งนี้ได้ไหมนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนว่าเขานะคะกำลังไปทำงานที่อื่นหรือไปเรียนที่อื่นหรือนะคะแยกกับคุณไปนะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยไม่เข้าใจกันมันมีการทุ่มเถียงกันมันมีการรอคอยแล้วก็มันมีการแบบมีอีโก้ใส่กันทะเลาะกันเถียงกันทำให้คุณกับเขาเนี่ยรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์นะคะบางคนก็เพิ่งจะจับได้ ตัวคุณเพิ่งจะจับได้ว่าเขาแอบไปมีคนอื่นอีกคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูข้อความรักที่เขาอยากบอกอะไรเอ่ยนะเขาอยากบอกเรานะว่าเขาเสียใจ นะคะ ตอนนี้เขากำลังเสียใจอยู่นะคะ เขาก็คือเหมือนว่าเขาพยายามอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยให้มันดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกเหมือนว่าต้องปิดบังซ่อนเร้นเก็บอะไรไว้ในใจ ความสัมพันธ์ที่คุณกับเขานะตอนนี้สถานการณ์มันเหมือนว่า คุณบล็อกเขาไปแล้วใช่ไหมหรือยังไงพอความสัมพันธ์หยุดนิ่งนะมันก็ยังมีความรักอยู่ตรงนี้แหละนะคะเขาบอกแบบนี้ยังมีความรักอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นเขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่นะ ถึงแม้ตอนนี้คุณจะบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณหรือคุณอาจจะบล็อกจากความรู้สึกก็ได้จากอาจจะไม่ได้บล็อกทางโซเชียลทางออนไลน์จริงๆก็ได้ นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูราศีอะไรธาตุอะไรนะ มีราศีธาตุไฟธาตุดินนะเมษสิงห์ธนูแล้วก็ เมษสิงห์ธนูแล้วก็พฤษภ กันมังกรนะคะ บางทีเรานะก็คือในความสัมพันธ์มันอาจมีเรื่องหึงหวงนู่นนี่นั่นอะไรกันก็ได้นะคะ บางทีแยกไปอยู่ต่างคนต่างไปเขาเรียกว่าไปอยู่กับครอบครัวของตนเองอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกเหมือนว่าเราต้องรอคอยนานหรืออะไรเงี้ยบางทีเขาก็เงียบหรือนิ่งไปนะคะ ประมาณนี้นะ มีพลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะที่โดดเด่นนะกับราศีมิถุนสิงห์กับมิถุนนะคะพลังงานราศีสิงห์กับราศีมิถุนนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูให้ Love นะOracle นะ ไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรนะคะผู้ที่เลือก The Empress นะตอนนี้ใครจะทักคุณมาจนคุณเซอร์ไพรส์ แปลกใจจริงๆอ่ะทำไม deck ที่หนึ่งก็กองการ์ดใบนี้ร่วงมานะคะการ์ดใบนี้ร่วงมา Photograph นะคะก็คือ เขานะคะกำลังดูรูปคุณอยู่นะคะรูปถ่ายภาพถ่ายหรือโปรไฟล์อะไรก็แล้วแต่นะคะทางโซเชียลทางออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือรูปภาพเก่าๆที่เคยถ่ายด้วยกันนะเขากำลังดูอยู่นะหรือคนไหนที่อยู่ทางหาคู่ทางออนไลน์ทางโซเชียลนะที่หานะคนไหนที่หาคู่นะทางออนไลน์ก็เขาก็กำลังจะดูรูปคุณอยู่นะเขาอยากจะทักคุณมาใช่ไหมว้าว The Butterfly Relationship นะคะเขากำลังเหมือนว่าอยากจะนำความรักมาให้คุณนะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะอยากขอเดทอยากทำให้คุณมีความสุขอยากคบหาหรืออยากพูดคุยอะไรประมาณนี้อยากทักทายนะ นะคะ นะคะ ว้าวมันเป็นพลังงานของThe Butterfly นะคะกับ The Dragonfly โอ้คือมันเป็น energy พลังงานคล้ายกันเลยอะ แมงปอกับผีเสื้อใช่ไหมคะ คือแบบว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่ทำให้เรานะส่งพลังงานความรักมาถึงเราด้วยนะคะพลังงานความรักความรู้สึกที่ดีเขาอยากจะทักคุณมาอยากทำความรู้จักให้มากกว่านี้อะไรก็ได้นะคะประมาณนี้นะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดู Angel Dream หน่อย Angel Dream อยากให้พลังงานอะไรนะคะผู้ที่เลือก The Empress นะSupport Guidance นะคะ โอเคนะคะ บางคนก็เป็นความสัมพันธ์เก่าความสัมพันธ์ที่ในอดีตความสัมพันธ์ที่เคยปิดบังซ่อนเร้นนะแล้วก็มันรู้สึกมี passion ขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะจะเป็นประมาณนี้ได้นะ นะคะเขาบอกว่า ให้เรามีความสุขร่าเริงอยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ โอเคนะคะผู้ที่เลือก The Empress เราบอกไปแล้วเนาะนะคะเป็น energy ประมาณไหนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็แอดไลน์ ID มานะคะขอบคุณค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือก The Chariot นะคะ deck ที่3นะคะ The Chariot นะคะ เรามาดูกันว่านะคะตอนนี้ใครจะทักคุณมาจนคุณเซอร์ไพรส์นะคะเรามาดูว่านะอดีตเป็นแบบไหนนะ The Magician นะคะ อันนี้คือเป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ไม่ทึกทักนะคะไม่ยึดติดนะคะให้ชมเพื่อความบันเทิงเพื่อ guideline หรือนะคะถ้ามีพลังงานตรงกันเพื่อให้คุณตัดสินใจในการดูดวงหรือการขอเลขมงคลนะคะ นะคะ Hermit นะ The Sun นะคะความรักความสัมพันธ์ที่นะคะ Justice นะ ความรักความสัมพันธ์ที่ คบหาดูใจนะคะ เหมือนว่าเขากับเราเนี่ยนะคะ คุยคุยคุยคบคบเลิกเลิกนะคะ หายไปแล้วก็ทักมาหายไปแล้วก็ทักมาอยู่สักพักหนึ่งนะคะณตอนนี้เขาอาจจะเงียบหายไปนะคะ หรือตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ อาจจะไปเจอคนใหม่แล้ว หรือ คนที่ เขาเลือกหรือตัดสินใจกำลังชั่งใจว่าคนใหม่ที่เขาติดต่อหรือคุณก็ได้นะ อาจจะเจอคนใหม่คนที่ดีโปรไฟล์ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กำลังชั่งใจกำลังตัดสินใจนะคะ มีการเงียบกันไปในความสัมพันธ์เหมือนเขาหายจากเราไปหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณนะตอนนี้นะ The Empress นะคะ เขาคิดหนักเพราะว่าคุณกับเขาคบกันมานานแล้วนะคะ มีไพ่7ถ้วยนะ เขาคิดว่าตอนนี้สถานการณ์นี้เหมือนว่าเขาเจอความรักตัวเลือกความรักทางเลือกแล้ว มันเป็นไพ่สี่ไม้เท้าด้วย นะคะ แต่เขากับคุณอาจจะ ตัดสินใจคบหากันมาแบบนานมากแล้วอ่ะนะคะ ทีนี้มันคิดว่านะคะ คุณอาจจะฝันถึงเขา เขาอาจจะฝันถึงคุณ ตอนนี้ อาจจะอยู่กันไกล อยู่แบบห่างไกลกันนะ อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ The Chariot มีพลังงานของตัวเองขึ้นมาด้วยนะ อาจจะเป็นวิศวกรทหารตำรวจคนในเครื่องแบบนะคะ หรือ มีอะไรที่แตกต่างนะคะ วัยแตกต่างกันนะ อายุนะ แล้วก็อยู่ไกลกันนะคะ แล้วก็ เป็นเขาเรียกไงอ่ะ อาจจะเป็นทหารสื่อสารก็ได้ ทหารบกทหารเรือทหารอากาศนะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังเหมือนอารมณ์อ่อนไหวหรือเซนซิทีฟไปกับใครบางคน หรือเขากำลังตรึกตรองอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือ กลัวคุณเจอคนใหม่ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนดูนิ่งเงียบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้เพราะว่าห่างกันเนาะนะคะ เอาล่ะเราจะมาดูข้อความรักที่เขาอยากบอกเรานะคะ ว้าว อันนี้คือดีนะ เป็นไพ่สองถ้วยนะสองถ้วยคือคุณรักเขาเขารักคุณ มันเหมือนว่าเป็นพลังงานที่มีความรักให้กันทั้งคู่นะคะ ไพ่ Judgment นะ Judgment นะคะ อาจจะเป็นนะคะ ความรักเก่า คนรักเก่า คนที่เคยอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็ได้ หรือคนที่เคยคบกันสักพักหนึ่งแล้วก็ห่างกันไปด้วยหน้าที่การงานก็ได้นะ หน้าที่การงานคือเขาต้องไปทำงานที่อื่นนะ ห่างกันไปนะ ว้าวนะคะ เขายังบอกว่ามันยังมีความรัก นะคะ มันยังมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะ ณ ตอนนี้บางทีสถานการณ์ที่เขาต้องห่างคุณไป หรือเขาไปเจอคนใหม่ หรือคุณเจอหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันยังเป็นความรักที่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือก ถ้าคนนี้สถานการณ์แบบนี้ที่เขาห่างคุณไปนะ เขาก็อยากทักคุณมานะคะ บางทีคนที่คุณเฝ้ารอคอย มันอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ของคุณนะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูราศีอะไรธาตุอะไรนะ มีพลังงานของราศีตุล ราศีกรกฎนะคะ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีมิถุน นะคะ พฤษภนะ สิงห์กับพฤษภนะคะ นะคะ ถ้าเกิดมีวาสนาต่อกันหรือเป็นเนื้อคู่บางทีนะคะ ความสัมพันธ์คนนี้นะคะ อาจจะได้ติดต่อคุณมานะคะ ติดต่อคุณมาแบบคุณเซอร์ไพรส์คือคนที่คุณรอคอยมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เขาอยากจะทักหรืออยากพูดคุยหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ คุณผู้หญิงนะ เด็กกว่านะ มีความแตกต่างทั้งนะคะ ศาสนาภาษาและวัฒนธรรมนะคะ เป็นความรักที่มันเหมือนวิบากกรรมที่ทำให้คุณกับเขาต้องห่างกันไป และเขากับคุณก็จะกลับมาเพื่อทักกันอะไรแบบนี้จนคุณเซอร์ไพรส์นั่นแหละ คิดว่าเอ้ย ฉันคงหมดหวังแล้วล่ะ เขาคงไปมีคนอื่นนู่นนี่นั่นมันห่างกันไปนานมากแล้วนะหมอหลายปีแล้วนะอะไรประมาณนี้นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูLove Oracle นิดหนึ่งนะ ว่าจะให้พลังงานแบบไหนนะคะ โอ้เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาทักมาหรืออะไรอย่างนี้นะ เขาบอกให้เราลดอีโก้ลงนะ ว้าว soulmate นะคะ ลดอีโก้ลงเรียนรู้นะคะ นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณที่เคยเบรกกันไปแล้ว ว้าว จริงด้วย ความรักเก่าแฟนเก่าความสัมพันธ์ที่เคยเบรกกันไปแล้วนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนใหม่ที่เป็น soulmate ที่กำลังจะเข้ามาก็ได้นะคะ เขาบอกว่า ให้คุณเปิดใจ นะคะ มีรูปหัวใจแล้วก็มีกุญแจนะ แล้วก็มีลูกกุญแจแล้วพร้อมที่จะเปิดใช่ไหมคะ Welcoming นะคะ Love นะคะ Meeting the one คือคุณจะเจอ Open your heart เปิดใจเปิดความรักของคุณนะคะเขาเรียกว่า เปิดใจรับพลังงานความรักที่ดีๆนะคะ อย่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อย่าคิดวิตกกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันเคยคุณต้องเนี่ยนะคะเนาะ Heart break นะคะ หรือว่า plan หรืออะไร plan อะไรไว้ shocking attack เนี่ยคือความสัมพันธ์ที่คุณช็อก อย่าคิดพลังงานตรงนั้นไว้อย่าเก็บพลังงานตรงนั้นไว้ เอาล่ะทีนี้เรามาดู Angel Dream นะ อยากบอกอะไรคุณขอไพ่3ใบนะ ว้าวนะคะ เห็นไหม forgiveness นะ ให้อภัย ให้อภัยตัวคุณ ให้อภัยผู้อื่นนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารมาแน่นอนนะคะ ว้าวนะคะ พลังงานจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะขอ connect กับคุณนะคะนะทำใจให้สบาย ให้พลังงานที่ดีออกมาเนาะว้าว Gift นะคะ gift ของฝันนะนะคะ past life นะคะ gift ของฝันในกล่องนี้นะคะ คุณเป็นผู้มองเห็นนะ หมอจะไม่รู้นะว่าในกล่องของฝันของแต่ละคนนะ มันมีอะไรบ้างนะ คุณต้องเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตเองแล้วเลือกเองนะ นะคะ คลิปนี้นะคะ The Chariot นะ deck ที่ 3 นะคะ ขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะ อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการชมคลิปดีๆนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่มาเข้ามาทำ time stamp แล้วก็ขอบคุณสำหรับการดูดวงส่วนตัวจากเลขมงคล แล้วก็ถ้าเกิดว่านะคะ ขอบคุณสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณาเนาะนะคะ โอเค คลิปนี้หมอไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ